เริ่มแล้วครับเช้านี้ว้าวุ่นครับอากาศดีมากครับพ่อหนุ่มรูปหล่อครับกระดอใหญ่จะเอาได้หรือไม่ครับดูครับผม
ไอ้ไอ้นี่ไว้เฉยเลยเดี๋ยวผมลากเข้านะ
เริ่มแล้วครับเช้านี้ว้าวุ่นครับอากาศดีมากครับนี่ครับ นี่ก็เพิ่ง ตัวหนึ่งครับ อ่าครับ ตอนนี้พ่อหนุ่มรูปหล่อครับกระดอใหญ่จะเอาได้หรือไม่ครับดูครับผม เข็มตักมาดิ ครับ เร็วๆเป็นครูมาเลยเนี่ยเร็วๆเร็วๆ ว้าวุ่นครับเช้านี้ นี่ก็เพิ่งลงไปอีกตัวหนึ่งครับ มาอีกตัวหนึ่งครับผม นะนะต้องจุ่ม เดี๋ยวไม่ไปตัก
สวิง จุ่ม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 รอเลย อ่าสวิงใกล้ใกล้มาก สวิง
มวยยกงัดอยู่นะ ไม่ใช่หรอก แกไม่งัด มาเล่นมันนี่เลย
ไอ้ไอ้นี่ไว้เฉยเลยเดี๋ยวผมลากเข้านะ
จบ